สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หน่อยมารีวิวสินค้าก่อนส่งออกนะคะ เส้นนี้สองบาทตันมากๆเลยค่ะ ประทับตาจะอยู่ด้านบนนะ เป็นข้อมือนะคะ ความยาวสิบเจ็ด สวยค่ะ ตันมาก นี่ก็จะเป็นประทับตาอีก น่าจะเป็นชื่อร้านหรืออะไรนะตรงนี้ สองบาทค่ะ ทองไทยแท้ เก้าสิบหกจุดห้า นะ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะชั่งให้ดูชัดๆ ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บาย